ประหยัด สะดวก รวดเร็ว เสมอภาค และเที่ยงธรรม ท่านกำลังอยู่ในรายการศาลแรงงานกลางวันนี้
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังที่เคารพค่ะ COG Podcast ของกองสารนิเทศสำนักงานศาลยุติธรรมนะคะ วันนี้อยู่กับท่านอธิบดีพงษ์รัตน์ เครือกลิ่นท่านอธิบดีผู้พิพากษาศาลแรงงานกลางกับศาลแรงงานกลางวันนี้นะคะ ได้มีการสนทนากันมาหลายตอนแล้วเกี่ยวกับสถานการณ์ของคดีที่ศาลแรงงานกลาง แล้วเราก็ พูดไปถึงเรื่องที่มีประเด็นของการเป็นคดีพิพาทเข้าสู่ศาลแรงงานกลาง อยู่แทบจะทุกเรื่องไปนะคะ ในกรณีที่เวลาลูกจ้างถูกเลิกจ้าง แล้วก็มาฟ้องเรียกสิทธิประโยชน์ต่างๆ นั่นก็หมายถึงรวมค่าจ้างไปด้วย แล้วค่าจ้างเนี่ยก็ยังเป็นฐานของการคำนวณสิทธิ์อื่นๆอีกด้วย นายจ้างเวลาที่รับลูกจ้างเข้ามาทำงานแล้วกำหนดค่าจ้างเอาไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะจ่ายไม่ครบ เพราะจะบอกกับลูกจ้างว่าจะต้องหักเป็นค่าประกันการทำงานบ้าง เผื่อลูกจ้างเนี่ยจะทำให้เกิดความเสียหายในทรัพย์สินหรือในหน้าที่การงานในโอกาสต่อไป ท่านอธิบดีพงษ์รัตน์ เครือกลิ่นท่านอธิบดีผู้พิพากษาศาลแรงงานกลางก็จะได้มาอธิบายให้ท่านผู้ฟังได้ทราบนะคะว่า นายจ้างเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะหักค่าจ้างของลูกจ้างได้ในกรณีไหนบ้างคะท่านอาจารย์พงษ์รัตน์คะ
ครับ คือต้องจับหลักคิดก่อนนะครับว่า ในทางคุ้มครองแรงงานเนี่ยเราจะคุ้มครองอยู่2ประเด็นหลัก ก็คือ1คุ้มครองรายได้ ให้ลูกจ้างเนี่ยเขามีรายได้เลี้ยงดูตนเองและครอบครัวนะครับ ดังจะเห็นได้จากอัตราค่าจ้างขั้นต่ำเห็นไหมครับ อัตราการจ่ายค่าล่วงเวลา ค่าทำงานในวันหยุด รวมไปถึงนะการกำหนดหลักประกันรายได้ กล่าวคือในแง่ของเงินเดือนเนี่ยครับ ค่าจ้างเนี่ยนายจ้างจะไปหักไม่ได้ นะครับ เพราะถ้าหักแล้วเนี่ยเขาอาจจะเหลือไม่พอเลี้ยงชีพนะครับ เพราะฉะนั้นในกฎหมายคุ้มครองแรงงานเนี่ยเขาก็จะเขียนไว้นะครับ อย่างเช่น ในมาตรา 76 77 พรบคุ้มครองแรงงาน 2541 เนี่ยเขาจะเขียนชัดเจนเลยว่าห้ามนายจ้างเนี่ยไปหักค่าจ้างค่าล่วงเวลานะ ยกเว้นแต่จะเข้าข้อยกเว้นตามกฎหมาย ซึ่งข้อยกเว้นตามกฎหมายที่เป็นสาระสำคัญก็เช่น หักเพื่อชำระภาษี อย่างนี้มันเป็นไปตามหน้าที่ของนายจ้างตามประมวลรัษฎากร เวลาที่จ่ายเงินเดือนค่าจ้างเนี่ยก็ต้องมีการหักภาษีหน้าที่จ่าย นะครับ หักภาษีหน้าที่จ่ายเนี่ยส่งสรรพากรอันนี้หักได้ หรือหักเป็นการชำระบำรุงสมาชิกสหภาพแรงงาน อันนี้เป็นการส่งเสริมกิจกรรมสหภาพแรงงาน สหภาพแรงงานอาจจะมาทำข้อตกลงกับนายจ้างว่าช่วยหักเงินค่าสมาชิกส่งสหภาพหน่อย เพื่อสหภาพแรงงานเนี่ยจะได้มีเงินไปดำเนินกิจการได้ อย่างนี้กฎหมายก็ยกเว้นว่าสามารถจะหักได้นะครับ หรือกรณีที่หักชำระหนี้สหกรณ์หนี้สวัสดิการที่เป็นคุณแก่ลูกจ้างฝ่ายเดียว ยกตัวอย่างเช่นนายจ้างอาจจะมีสวัสดิการเกี่ยวกับเรื่องเงินกู้ไม่เสียดอกเบี้ย นะครับ แล้วก็มีการหักผ่อนชำระเป็นรายเดือน อย่างนี้ก็จะเป็นการให้สิทธิประโยชน์ อย่างนี้กฎหมายยอมให้หักได้ รวมไปถึงการหักเพื่อประกันการทำงาน ซึ่งการหักเพื่อประกันการทำงานเนี่ยต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนว่าไม่ได้หมายความว่านายจ้างจะไปหักประกันการทำงานได้ในทุกกรณีนะครับ นะกรณีการทำงานที่นายจ้างจะเรียกหลักประกันการทำงานได้หรือไม่เนี่ยจะต้องไปดูพรบคุ้มครองแรงงาน 2541 มาตรา 10 ประกอบกับประกาศของกระทรวงแรงงานเรื่องหลักเกณฑ์วิธีการในการเรียกรับหลักประกันการทำงานหรือหลักประกันความเสียหายจากการทำงาน มันจะมีกฎหมายลูกนะโดยหลักก็คือว่า นายจ้างเนี่ยจะไปเรียกหลักประกันการทำงานไม่ได้ ต้องเป็นตำแหน่งยกเว้นเท่านั้น นะในประกาศกระทรวงแรงงานก็จะเขียนไว้เลยนะครับรู้สึกจะอยู่ในข้อ4มั้งครับก็จะเขียนตำแหน่งงานยกเว้นไว้ให้ยกตัวอย่างเช่นเป็นการเงินบัญชี อย่างเงี้ยเขายอมให้เรียกหลักประกันได้เพราะว่าพนักงานการเงินบัญชีเนี่ยอาจจะทำให้เงินหายได้ทุจริตได้เกิดความเสียหายได้ หรือพนักงานทำหน้าที่ในการควบคุมยานพาหนะ นะครับเช่นคนขับรถ พนักงานขายที่มีทรัพย์สินของนายจ้างอยู่ในมือนะต้องไปดูในนั้นนะครับมันจะมีอยู่หลายตำแหน่งเลย ที่สามารถเรียกได้ พอเรียกได้แล้วเนี่ยกฎหมายก็จะยอมให้เรียกได้โดยจะให้มีการค้ำประกันด้วยบุคคลก็ได้ หรืออาจจะค้ำประกันด้วยทรัพย์สินก็ได้หรืออาจจะให้วางเงินประกันก็ได้ คราวนี้ในการวางเงินประกันสมมุติว่ารับ พนักงานการเงินขึ้นมานะครับสมมติว่าพนักงานการเงินเนี่ยมีเงินเดือน 20,000 บาท ก็จะเป็นตำแหน่งยกเว้นละนายจ้างสามารถจะเรียกเงินประกันการทำงานได้ กฎหมายที่ผมว่านี้ก็จะกำหนดด้วยว่าเรียกได้ไม่เกินค่าจ้าง60วัน คือจะไปเรียกเป็น 50,000 60,000 เป็นแสนไม่ได้นะฮะเรียกได้ไม่เกินค่าจ้าง60วัน ก็คือ2เดือนถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็คือเรียกได้ไม่เกิน 40,000 นะฮะเพื่อจะเป็นหลักประกันว่าในระหว่างทำงานพนักงานการเงินทำเงินขาดหรือทุจริตไปเนี่ยนายจ้างเรียกออกกับลูกจ้างไม่ได้จะได้มาเรียกออกกับไอ้เงินประกันนี้ คราวนี้เงินประกันที่เรียกเนี่ยวิธีการจะทำ2อย่าง อย่างแรกก็คือลูกจ้างไปหาเงินมาเลย ไปหาเงินจากที่บ้านมา 40,000 แล้วก็มาวางให้กับนายจ้าง อย่างนี้กฎหมายก็บอกเลยว่าพอนายจ้างรับเงินเนี่ยนายจ้างจะต้องไปเปิดเงินบัญชีเงินฝากนะไว้กับธนาคารหรือสถาบันการเงินไม่ใช่เอามาเก็บไว้หมุนเองไม่ได้นะต้องไปฝากไว้
ฝากในนามของ
ฝากในนามของลูกจ้างเนี่ยครับ
ค่ะ
ของลูกจ้างในกรณีของการค้ำประกันเนี่ยครับ
เพราะฉะนั้นผลประโยชน์ที่เขาอาจจะได้รับจากดอกเบี้ยจะได้ตกเป็นของลูกจ้าง
ใช่ครับ เป็นของลูกจ้าง
เมื่อเวลาสิ้นสุดสัญญาจ้างแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะค่ะ
นะฮะก็ต้องคืนเขาใช่ครับใช่ครับอันนี้ก็จะคืนเขาอันนี้คือเรียกเงินทั้งก้อนเลยแต่ว่ามันก็จะมีลูกจ้างจำนวนหนึ่งที่เขาไม่มีเงิน
ค่ะ
อย่างนี้เขาอาจจะตกลงกับนายจ้างว่างั้นก็หักจากเงินเดือนทยอยหักแล้วกันอย่างเช่นเดือนละ 2,000 นะฮะเขาเงินเดือน 20,000 เนี่ยเขาก็ให้หักเดือนละ 2,000 ไอ้กรณีอย่างนี้ครับมันจะมาต้องด้วยข้อยกเว้นที่ผมกล่าวเมื่อสักครู่เนี่ยว่าสามารถจะหักเงินเพื่อประกันการทำงานได้ ต้องเข้าใจดีๆไม่ใช่ทุกตำแหน่งหักได้นะฮะย้ำเฉพาะตำแหน่งที่ยกเว้นตามกฎหมายเท่านั้น
ค่ะ
นะครับนะลูกจ้างนะไม่มีเงินก้อนมาวาง ก็อาจจะตกลงให้หักจากค่าจ้างทยอยหักจนครบได้
หักแต่ละงวดนี่ก็ต้องนำไปฝาก
ใช่ครับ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 แล้วก็จะหักได้เนี่ยไม่เกิน10%กฎหมายก็กำหนดจุกจิกนะฮะกำหนดรายละเอียดไม่ใช่ว่าไปหักเขาจะเยอะจนเขาไม่เหลือรายได้ไปเลี้ยงดูตนเองและครอบครัวเลยก็จะหักได้ไม่เกิน10%นะฮะ
ให้กับลูกจ้างนะคะค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นพวกที่หักได้ ในกรณีที่ไม่เข้าข้อยกเว้นพวกนี้นายจ้างไปหักไม่ได้ผมยกตัวอย่างคดี นายจ้างเนี่ยก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องลูกจ้าง ชอบขาดงาน แล้วทำให้นายจ้างเกิดความเสียหายไม่มาทำงานก็งานก็ยุ่งนายจ้างก็เลยไปออกกฎออกระเบียบว่า พนักงานรายวันคนไหน ไม่มาทำงานเนี่ยจะหัก2เท่า นายจ้างเขียนระเบียบแบบนี้เลยนะ
ค่ะ
ไม่มาทำงานในหัก2เท่า แล้วไอ้เจ้าลูกจ้างคนนี้ผมจำได้ว่าในฎีกาเนี่ยเขาได้ค่าแรงวันละ350บาท เป็นลูกจ้างรายวัน แล้วแกก็ขาดงานไป1วัน ไอ้นายจ้างก็หักไปเลย700เพราะ2เท่า double ก็คือ700ถูกไหมฮะก็เลยเกิดคดีพิพาทกัน
ค่ะ
อย่างนี้ศาลฎีกาตัดสินแล้วบอกว่าไอ้การจ่ายค่าจ้างเนี่ยโดยหลักไปหักเขาไม่ได้ จะหักได้ต่อเมื่อเข้าข้อยกเว้นตามที่กฎหมายกำหนดไว้เท่านั้น ไอ้กรณีที่นายจ้างไปบอกว่ากรณีลูกจ้างขาดงานเนี่ยแล้วไปหัก2เท่าเนี่ยมันไม่มีข้อยกเว้นตามกฎหมายดังนั้นนายจ้างจึงไปหักไม่ได้นายจ้างมีหน้าที่คืนเงินดังกล่าวให้แก่ลูกจ้าง นะเพราะฉะนั้นไอ้หักค่าจ้างเนี่ยมันต้องมีข้อยกเว้นจริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ ก็มีที่ทำกันนะคะอาจารย์มาสายก็หัก
ครับ
นะคะลาก็หักยังทำกันโดยทั่วไปอันนี้ต้องเน้นต้องย้ำเลยว่าทำไม่ได้
ก็อันนี้ก็ไม่ถูกกฎหมาย
ค่ะ
เพราะว่ากฎหมายเนี่ยอย่างที่ผมบอกเลยว่าเขาเรียกหลักนี้ว่าหลัก guarantee of payment
อืม
ก็คืออยากให้ลูกจ้างเนี่ยเขามีรายได้อย่าลืมนะครับลูกจ้างเนี่ยค่าจ้างคือสิ่งดำรงชีวิต แล้วค่าจ้างปกติเนี่ย100%ที่ได้จากนายจ้างเนี่ยโดยทั่วไปลูกจ้างระดับล่างเนี่ยเขาไม่พอกินอยู่แล้ว ยิ่งถ้าไปหักโน่นหักนี่เขามากเนี่ยมันยิ่งจะมีผลทำให้เขาเนี่ยไม่มีรายได้ที่เพียงพอแล้วการหักแบบนี้ไม่ใช่จะมีผลดีแก่นายจ้างนะผลเสียคืออะไรรู้ไหมฮะ เวลานายจ้างไปมีข้อบังคับเกี่ยวเรื่องการหักค่าจ้างเนี่ย ถ้าไปทำธุรกรรมกับบริษัทที่เป็นมาตรฐาน นะบริษัทใหญ่โตขึ้นคบค้ากับบริษัทต่างชาติมาทำธุรกิจร่วมกันเนี่ย พวกธุรกิจที่เป็นสากลเนี่ยนะครับเขาก็จะมีหลักเลยว่าอย่างเช่นจะทำธุรกรรมเช่นถ้าเขาจะสั่งผลิตหรือสั่งซื้อวัตถุดิบจากบริษัทเนี่ยเขาจะส่ง auditor มา audit เลยนะครับว่าบริษัทนี้มีการลงโทษด้วยการหักค่าจ้างไหม
ค่ะ
ถ้ามีข้อบังคับมีการหักค่าจ้างเนี่ยเขาจะไม่ทำธุรกรรมด้วย
เขาไม่ครบด้วย
เพราะเขาถือว่าการหักค่าจ้างเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่พึงกระทำ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเราเดินแล้วทำธุรกิจให้ถูกเนี่ยธุรกิจมันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นมันก็จะไม่เป็นอุปสรรค แต่ถ้าเราทำผิดตั้งแต่แรกๆแล้วผิดไปเรื่อยๆเนี่ยนะฮะมันก็จะเป็นสิ่งที่มันก็จะเป็นปัญหาต่อการทำธุรกิจ
ค่ะ
ในบางบริษัทเนี่ยผมเคยเจอว่า
มีค่ะ
แม้กระทั่งลงโทษพักงานโดยไม่จ่ายค่าจ้างเนี่ยเขายังไม่เอาเลยนะฮะ
อืมค่ะ
เพราะเขากลัวว่าไอ้ลงโทษโดยการพักงานโดยไม่จ่ายค่าจ้างเนี่ยก็ประหนึ่งว่าหักค่าจ้างเขานั่นแหละ เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีแต่เฉพาะเตือนเป็นหนังสือ นะฮะกับการเลิกจ้าง นะแต่ถ้าตามกฎหมายไทยโดยทั่วไปเนี่ยการลงโทษพักงานโดยไม่จ่ายค่าจ้างเนี่ยเราไม่ถือว่าเป็นการหักค่าจ้าง
ค่ะ เราถือว่าเป็นการลงโทษเหรอคะอาจารย์
ใช่ครับเป็นเรื่องวินัยการลงโทษไม่ใช่เป็นเรื่องการหักค่าจ้าง
ค่ะ อ๋อค่ะแต่ว่าอย่างไรก็ตามการที่เรามีบริษัทที่ทำงานในระดับสากลอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะเพราะว่าก็เท่ากับเป็นการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของนายจ้างในระดับ
นะ
SME ที่อาจจะมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นเนี่ยที่ให้มีการพัฒนาให้สู่ความเป็นสากลมากขึ้นใช่ไหมคะอาจารย์
ครับคืออันนี้มันก็ต้องเห็นใจด้วยกันทั้งสองฝ่ายผมเชื่อว่านายจ้างอยู่ดีๆครับนายจ้างก็คงไม่ลุกขึ้นมาหักค่าจ้างลูกจ้างหรอกเขาก็มีปัญหาเรื่องการจัดการ นะครับยกตัวอย่างเช่นเป็นบริษัทที่ supply แรงงานให้แก่นายจ้าง เขาก็จะมีพนักงานแล้วก็ supply ไป แล้วพอเวลาที่เขา supply ลูกจ้างไปให้กับ ผู้ว่าจ้างเนี่ยเขาก็ต้องจัดหาลูกจ้างไปทำงานให้ครบ แต่บางวันลูกจ้างอยู่ดีนึกจะมาก็มานึกจะไม่มาก็ไม่มาเลยเขาก็จะถูกคู่สัญญานะปรับตามสัญญาว่าไม่จัดหาแรงงานไปให้ครบอย่างเนี้ยเขาก็มีปัญหาในการจัดการเพียงแต่ว่า ปัญหานะมันต้องแก้ให้ถูก
ค่ะ
ถ้าเป็นเรื่องการขาดงานเป็นมันต้องใช้เรื่องวินัยและการลงโทษทางวินัย มันจะไปแก้ด้วยการหักค่าจ้างไม่ได้เพราะมันผิดกฎหมาย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต้องไปใช้วินัยแทน
ค่ะก็มาในเรื่องของการหักค่าจ้างเพื่อเป็นการค้ำประกันการทำงานซึ่ง จะต้องดูว่ากฎหมายระบุตำแหน่งอะไรบ้าง ซึ่งตำแหน่งที่สำคัญสำคัญก็เกี่ยวกับเรื่องของการเงิน หรือว่าเรื่องของการดูแลทรัพย์สินนะคะ แล้วก็นายจ้างมีสิทธิ์ที่จะหักได้ไม่เกิน10%ของค่าจ้างนั่นเอง ทีนี้ในส่วนที่จะเป็นเรื่องของการวางเงินเป็นประกัน หรือว่าให้นายจ้างทยอยหักค่าจ้าง อันนี้ก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไร แต่ว่าการที่จะหาบุคคลมาค้ำประกันเนี่ยดิฉันก็เชื่อว่าการที่บุคคลจะค้ำประกันการทำงานของลูกจ้างเนี่ยก็ยังมีการหวั่นไหวอยู่นะคะอาจารย์ ในสัญญาเนี่ยปัจจุบันนี้ก็ยังมีอยู่บ้างที่นายจ้างจะให้ผู้ค้ำประกันเนี่ยรับผิดอย่างลูกหนี้ร่วม
อืม
ทีนี้ความรับผิดของผู้ค้ำประกันเนี่ยค่ะอาจารย์ที่เขาจะสบายใจได้เนี่ย
ครับ
เขาจะรับผิดยังไงคะ
ครับคือผมเล่าให้ฟังอย่างนี้ครับ เอาเป็นไทม์ไลน์นะครับ
ค่ะ
ก่อนปี 41 เนี่ยในเรื่องประกันการทำงานเนี่ยไม่มีกฎหมายคุ้มครองเลย เป็นไปตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ก็คือจะรับผิดกันอย่างลูกหนี้ร่วมเต็มจำนวนเลยก็แล้วแต่ตกลงกัน พอต่อมาในปี 2541 เนี่ยเราเริ่มมีการคุ้มครองเรื่องการห้ามเรียกหลักประกันการทำงานหรือหลักประกันความเสียหายจากการทำงาน ยกเว้นแต่จะเป็นตำแหน่งยกเว้นเท่านั้น นะฮะแล้วถึงแม้ว่าเรียกได้เนี่ยก็จะเรียกหลักประกันได้ไม่เกินค่าจ้าง60วัน นะค่าจ้าง60วันเพราะฉะนั้นภายใต้กฎหมายคุ้มครองแรงงานฉบับปัจจุบันเนี่ย ถ้าเป็นตำแหน่งยกเว้นเช่นเป็นการเงินพนักงานคลังสินค้าที่ดูแลทรัพย์สินของนายจ้างพนักงานขับรถเนี่ยนะ แม้จะเรียก หลักประกันด้วยการจัดหาคนมาค้ำประกันก็ได้ก็ตามแต่ก็จะค้ำประกันได้ไม่เกินค่าจ้าง60วัน
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดไปทำข้อตกลงในสัญญาค้ำประกันว่าลูกจ้างไปก่อหนี้ก่อสินกับนายจ้างเท่าใด ผู้ค้ำประกันจะรับผิดจนครบแล้วยอมรับผิดอย่างลูกหนี้ร่วมความรับผิดอย่างลูกหนี้ร่วมก็คือว่าตราบใดที่การชำระหนี้ยังไม่ได้ชำระโดยสิ้นเชิงเนี่ยเขาก็จะร่วมรับผิดไปจนกว่าจะชำระหนี้โดยสิ้นเชิง ไอ้ข้อตกลงแบบนี้นะครับ มีคำพิพากษาฎีกาวินิจฉัยว่าเป็นข้อตกลงที่ขัดต่อกฎหมายฮะ นะฮะแล้วตกเป็นโมฆะทั้งฉบับเลย
ค่ะ เป็น เพราะฉะนั้นก็เรียกอะไรจากผู้ค้ำประกันไม่ได้เลย
ใช่ครับเรียกว่าจากผู้ค้ำประกันไม่ได้เลยคือแนวแต่เดิมเนี่ยเล่าให้ฟังว่าแนวแต่เดิมเนี่ยออกไปในทำนองว่าเป็นโมฆะเฉพาะที่เกิน60เท่า
ค่ะ
ของค่าแรงรายวันก็คือเกินกว่า2เดือนยกตัวอย่างเช่นลูกจ้างเนี่ยเงินเดือน
ค่ะ
20,000 จริงๆก็จะเรียกได้ไม่เกิน 40,000 ถูกไหมฮะ2เดือนก็ 40,000 ถูกไหมฮะถ้าไปทำสัญญาว่ารับผิดอย่างไม่จำกัดอย่างลูกหนี้ร่วมเนี่ยศาลก็จะให้บังคับได้ แค่ 40,000 ก็คือ60วัน
ค่ะ
แต่ต่อมามีการนะก็ถกเถียงกันแล้วก็มีการออกคำพิพากษาฎีกามาเปลี่ยนแปลงหลักนี้ ว่าเจตนาน่ะการที่ไปทำแบบนี้ทำให้นายจ้างน่ะได้เปรียบลูกจ้างเพราะว่าถ้าเกิดผู้ค้ำประกันไม่รู้กฎหมายผู้ค้ำประกันก็รับผิดเต็มจำนวนไปเลย
ใช่ค่ะค่ะ
ทั้งที่เขาต้องรับผิดแค่60วันเท่านั้นก็เป็นการเอาเปรียบ
ค่ะ ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเมื่อกฎหมายเขาบอกแล้วว่าค้ำประกันได้เนี่ยไม่เกิน60เท่าของค่าจ้างรายวัน คุณไปทำเกินเนี่ยเพราะฉะนั้นมันก็เป็นโมฆะทั้งฉบับเลย
ดังนั้นให้เป็นที่ทราบกันเลยใน ศาลแรงงานกลางวันนี้ทาง COG Podcast ของกองสารนิเทศสำนักงานประชาสัมพันธ์นะคะว่านายจ้างที่ทำสัญญาค้ำประกันแล้วก็ระบุยังคงมีระบุให้ผู้ค้ำประกันรับผิดอย่างลูกหนี้ร่วม สัญญานี้ถือเป็นโมฆะศาลฎีกาถือว่าขัดต่อความสงบเรียบร้อยและศีลธรรมอันดีของประชาชนนะคะดังนั้นเวลาที่จะทำสัญญาให้ผู้ค้ำประกันทำสัญญาก็ระบุไปตามกฎหมายเลยว่าไม่เกิน60เท่า
ครับ
นะคะแล้วมีเหมือนกันนะคะอาจารย์ที่บางที ตัวของลูกจ้างเองเนี่ยนะคะ พอทำความผิดเอาไว้มีค่ามีความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยแล้วก็หนีหายไปเลย อันนี้ถ้าเผื่อว่าตัวผู้ค้ำประกันเนี่ยมายอมรับผิดก็รับผิดตามสัญญาค้ำประกันที่เกิดขึ้นแล้วตัวเองก็หมดภาระผูกพันไปใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ
นะคะไม่เหมือนเมื่อก่อนนี้เมื่อก่อนที่ ยังไม่มีการแก้ไขกฎหมายเราก็จะสังเกตได้ว่าผู้ค้ำประกันเนี่ยบางทีเป็นญาติพี่น้องไม่อยากค้ำประกันก็ไม่รู้จะทำยังไง
ครับ ครับ
ก็อยู่บนความทุกข์ขมขื่นแล้วก็ลุ้นไปว่าตลอดเวลาที่ลูกจ้างทำงานอยู่นั้นเนี่ยจะไปก่อให้เกิดความเสียหายที่เขาจะต้องรับผิดอย่างไรบ้างเคยได้ฟังข่าวคราวของคนที่เล่าให้ฟังนะคะว่าบางทีเขาถูกยึดทรัพย์เสียบ้านเป็นหลังๆไปก็มีนะคะสำหรับการเป็นผู้ค้ำประกันที่ว่าเนื้อไม่ได้กินหนังไม่ได้รองเอากระดูกมาแขวนคอนะคะยังคงมีเรื่องราวที่น่ารู้น่าสนใจเกี่ยวกับ คดีแรงงานหรือกฎหมายแรงงานที่เราจะพูดคุยกันต่อนะคะวันนี้ต้องขอบพระคุณท่านอธิบดีผู้พิพากษาศาลแรงงานกลางท่านอาจารย์พงษ์รัตน์ เครือกลิ่นเป็นอย่างสูงทีเดียวนะคะเราจะกลับมาพบกันใหม่ในคราวหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ท่านสามารถรับฟัง COJ Podcast ทางสื่อออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็น YouTube COJ Channel Apple Podcast SoundCloud Spotify และเว็บไซต์กองสารนิเทศและประชาสัมพันธ์ แล้วมุมมองโลกกฎหมายของคุณจะเปลี่ยนไป